สวัสดีครับมาพบกับหนุ่มอีสานอินดี้เนาะครับเนาะเมื่อนี้มาเบิ่งเขาไอ้ ขุดบ่อนะครับผมขุดบ่อสระครับผม ขุดสระครับเนาะ ขุดสระไว้เลี้ยงปลา เอ่อ ขุดบ่อไว้ใส่เอาน้ำไว้ใส่ยามแล้งเด้อครับเนาะ เอ่อนี่ครับ เรารถแมคโครมาจกเลย นะครับ ขุดบ่อ เอาไว้ มีน้ำยามแล้งครับผมน้ำมันบ่มีใส่ก็เราก็ต้องขุดบ่อเนาะ เอาไว้ใช้เวลาหดผักหดหยังครับผมสะดวกสบายครับมีบ่อไว้ก็ดี นี่ครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ การขุดสระ ขุดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกที่ อัปเดตเรื่อยให้เบิ่งเรื่อยๆครับบ่กว้างครับ จกครับความเลิกก็อยู่ที่ไอ้ สี่เมตรครับผมที่เว้ากันสี่เมตรแต่บ่ได้กว้างปานใดดอกครับผมไอ้ ความกว้างก็บ่ได้กว้างอะไรพอดีครับดินนี่ก็สิเอาถอยไปนู่นละ ดินนี่ก็ให้เขาจับกันให้มันเป็นเดินกว้างเลยนะครับตรงนี้ครับปลูกผักปลูกหยังครับได้ จกลงไปหน่อยนึงมีน้ำแล้วนะพี่น้อง ซึ่งเป็นตมแล้ว น้ำมันยังยังมีอยู่ยังบ่ทันแห้ง จกไปยังบ่ทันถึงสี่เมตรครับ น้ำ น้ำดินแซะแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับ อ๋อ นี่ครับอันนี้ก็มาเฮ็ดคันคูมันครับผมเฮ็ดคันคู ยาวไปถึงน้ำพุ่นเลยครับ คันคูเนาะ เฮ็ดคันคู เน้นคันคูใหญ่ๆนะครับว่าปลูกผักปลูกหยังปลูกพริก เฮ็ดคันคูใหญ่ๆ คันคูใหญ่ๆ มื้อนี้ก็พุทธม้างป่าไปแล้วครับผม ม้างป่าไว้ปลูก ม้างป่า ให้มันกว้างให้พื้นที่กว้างครับพื้นนี่จะปลูกหยังปลูกหยังสบายตอนนี้ก็บ่อนี่ก็ ตอนนั้นก็จะเป็นบ้านเนาะครับเนาะปลูกบ้านสวนหลังน้อยแล้วก็ มีสระ ขุดสระอีกลูกครับไว้หลังบ้านอยู่ข้างหน้าก็มีนะครับเด้ออยู่ด้านหน้าจะมีอีกลูกนึงครับกว้าง กว้างเติบอยู่ครับอยู่ด้านหน้าก็มีอีกลูกนึง แล้วก็มาขุด ข้างหลังอีกลูกนึงครับผม ขุดไว้ยามแล้งมีมีน้ำใช้เนาะ เอาไว้ยามแล้งมีน้ำมีหยังใช้หดน้ำหดผักมันน่ะ นี่ครับผม บ่ได้ขุดกว้างแล้วครับผม พอได้มีน้ำใช้ขุดน้ำสระนี่นะ ที่เหลือๆคันคูมันก็ปลูกพริกปลูกต้นกล้วยนั่นแหละครับ ผมจะบอกนะครับ นี่คันคูน้อยๆมาเนี่ยเฮ็ดคันนาบ่ได้คันนาใหญ่เนาะตอนนี้เนาะ อ่า อันนี้สิเฮ็ดคันคูน้อยเนาะครับเนาะเวลาน้ำมากอะ ปล่อยลงสระเลย อันนี้สิบ่เฮ็ดใหญ่เด้อครับเด้อทาง ตรง ติดทางนานี่จะมี นะครับผมจะทำเล็กๆนะครับโอ้น้ำขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง จกลงเท่านี้มีน้ำแล้วเนาะพี่น้อง ทางนี้จะเฮ็ดคันคูต่ำๆเนาะครับเนาะ อันนี้เอาไว้เวลาน้ำมันน้ำมักหลายตรงนี้ก็สิปล่อยลงนี่แหละนี่ น้ำมันมากก็สิเป่งลงนี่ให้หมดนี่ ลงในสระนี่ให้หมด จะไปฮอดแลกลักนั่นแหละครับผม น้ำมา กวาดไปให้มันเสมอก่อนเนาะ เสมอให้มันเสมอทางแปลงผักพุ่นละครับผม อ่ะ น้ำมันขึ้นเยอะนะครับ น้ำมันขึ้นเยอะนะครับ แมคโครเขาจกลำบากนะครับทำงานลำบาก ต้องได้สูบน้ำออก น้ำเย็นมาก ต้องได้สูบน้ำออกนะครับน้ำมันขึ้นเยอะ ครับ ได้สูบน้ำออกครับพี่น้องครับโอ้น้ำมันหลายมันขุดยากนะ เดี๋ยวนี้ก็ สูบน้ำออกพร้อมครับผม น้ำมันออกหลาย นะ ประมาณนี้ครับนี่ครับ คันคูนี่ก็จะเอา มาติดกับฝั่งทางนี้นะครับเพื่อ ลานจะกว้างขึ้นนะครับจะได้ปลูกนั่นปลูกนี่นะครับผม ปลูกผักปลูกอะไร นะครับ <coughs> ขุดครับ ขุดพร้อมกับ ดูดน้ำออกไปด้วยนะครับอันนี้อีกลูกหนึ่งนะครับเป็นลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองนะครับที่จะ ที่ขุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกลูกหนึ่งก็ตรงอยู่หน้าระเบียงเลยครับหน้า เถียงนาเลย เนี่ยอีกลูกหนึ่งก็หน้าเถียงนาครับ มานี่ละ โอ้ควายควาย ครับก็เริ่มที่จะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับผม อืมเริ่มแล้วครับผม เริ่มทำคันคู เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูข้างล่างนะครับผมนะครับเนาะ ขุดแล้วแล้ว อืม ขุดแล้วครับ โอ้คันคูเป็นน้ำเป็นขี้ดินโคลนนะครับ โอ้ เหยียบนี่ก็ นั่นนะเนาะพี่เนาะ โอ้ เหยียบนี่ก็เละเลยล่ะพี่น้อง เป็นดินเป็นดินเหนียวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเข่านะเอาเม็ดเข่ามา เอาเม็ดเข่ามาลงนี่เดินมาก็มาหอนนี่พอดีครับเดี๋ยว ถมให้มันเสมอกันครับลึกนิดหน่อย ไปเราไปเบิ้ง อุ้ย ดินมันดินมันจมพี่น้อง ชี้ย่างไปได้จังได โอ้ไปยากพี่น้อง โอ้ดินจมครับพี่น้อง อืมเป็นดินเหนียว เบิ่งเอาฝนลงมานี่ โอ้น้ำใสครับพี่น้องน้ำบ่อไหลแห้งแห้ง นี่ครับประมาณนี้ครับเด้อครับ ขุดสระน้ำใสแห้งครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ ขุดสระเดี๋ยวเอาเม็ดเข่ามาป้อน ครับตรงนี้ อันนี้เห็ด เห็ด คันคู่ห่างออก จากขอบสระเนาะครับเนาะกันดินไหลเดี๋ยวสีเห็ดคลองอีกที่นึงเนี่ย ครับผมกันดินไหลครับ ว่าคันคู่มันจะ ไหลลง พังง่ายครับผมโอ้ยน้ำใสแห้งพี่น้อง สระให้ว่าเบิ่งรอบๆเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นดินเก่าเนาะครับพี่น้องไม่ได้ คันคู่มันจะปานมาทั้งพี่ครับผม เจิญมาทั้งพี่ขุดออกมาพี่ นี่ครับ มาเบิ่งนะพี่ครับพี่น้อง ไว้น้ำ ปลูกผักปลูกหยังก็น้ำก็มีหดน้ำหดผักแล้วบ่ต้องย่างไกลไปทางพู้นครับ สระลูกพุ่น นี่แล้วก็เอาจากนี้เลยหดแถวๆนี้ ประมาณนี้ครับ โดยรวม เฮ็ดคักอยู่ครับถือว่าเฮ็ดคักอยู่ทางพุ่นให้ เฮ็ดเป็น คันคูน้อยๆเนาะครับเนาะเวลาน้ำท่วมน้ำไหลมาก็ สิปล่อยลงในสระนี่แหละครับผม ให้เปิดคลองลงในสระนี่แหละอันนี้ก็ ปรับให้เสมอกับมันนี่ครับเป็นทางมา ทางมาสิเฮ็ดทางไปทางพุ่นแล้วนี่ ทางถนนไปทางพุ่น อืม จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราหาทางลงครับไปเบิ่งใกล้ๆน้ำใสแห้งครับพี่น้องโอ้ น้ำใสแห้ง มันแข็งก็สิแข็งอยู่มันเป็นดินเหนียวครับพี่น้อง โอ้น้ำใสแห้งแห้งน้ำบ่อออกพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องน้ำบ่อออกแห้ง เห็นบ่ครับ สังเกตด้วยครับน้ำไหลแห้งแห้ง น้ำบ่อไหลแห้งแห้ง เดี๋ยวเอาฟางเอาอย่างมากบครับเอาเม็ดข้าวมาหว่านก่อนละนี่ ไม่ให้มันเจิน คันคู่มันจะเจิน อันนี้ก็สูบน้ำขึ้นด้วยครับพี่น้องก็ยังไม่ได้แห้งอยู่นี่ เพิ่งเอาสูบน้ำพร้อม คันคู่นี่ก็ เฮ็ดเสมอนี่ครับ สิเป็นสองพักเนาะว่าง่ายๆก็เฮ็ดคือสองพักเลย เป็นสองพักเลยคันคู่ก็สูบประมาณเมตรกว่าไปแล้วครับ เมตรห้าสิบเนี่ยประมาณนี้แหละครับผมแต่สระนี่ ลึกประมาณสี่เมตรเด้อครับพี่น้อง กำลังดีครับพี่น้องน้ำก็น้ำไม่ใส่ โอเคนะครับพี่น้อง ต่อไปก็สิเอา ข้าวเอาอย่างเมื่อวานนะครับผม ในกันคู่สานี่น้ำใส อีกน้อยก็ใสเลยครับน้ำบ่อไหลแห้งๆครับ เดี๋ยวมื้อหน้าก็ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งว่าน้ำมันจะขึ้นประมาณใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับเด้อนี่ก็ขุดแล้วแล้วแมคโครเพิ่นก็ไปแล้วครับครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับเด้อเพื่อเป็นการ กำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ